สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวย พร้อมบ้านพักตากอากาศหนึ่งหลังนะครับ อยู่ที่ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด สาม ไร่ กับอีก สามสิบสอง ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนนะครับ แล้วก็ยังมีที่งอกที่หัวไร่ปลายนาอีก สองถึงสาม งานเลยนะครับ ส่วนบ้านพักตากอากาศเป็นบ้านพัก สาม ชั้น มี ห้า ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และมี เจ็ด ห้องน้ำนะครับ มีระเบียงหน้าบ้านและหลังบ้าน พร้อมเฟอร์นิเจอร์ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภค ครบครัน น้ำประปา ไฟฟ้า สาม เฟสนะครับ แล้วก็ยังมีผลไม้อีกหลายอย่างในพื้นที่ มีลิ้นจี่ ขนุน มะเฟือง มะไฟ ชมพู่ ไผ่ตรงดำ และไม้ป่าอีก สองสาม อย่างนะครับ มีมะเดื่อ มะหาด หว้านะครับ ส่วนด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนเป็นถนนภาระจำยอมนะครับ ส่วนด้านหลังแปลงที่ดินติดคลองน้ำ ความยาวขนานตามคลองน้ำก็ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเลยนะครับ ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมเดินเข้ามาชมบริเวณพื้นที่ภายในแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักหมุดหลักเขตแดนนะครับ พื้นที่ในแปลงที่ดินตอนนี้สะอาดเรียบร้อยนะครับ ทางท่านเจ้าของท่านได้เอารถมาปรับแต่งพื้นที่ให้สะอาดนะครับ แนวเขตแดนก็จะยาวมาทางด้านนี้เลยนะครับ ถึงเสาปูนที่มีถุงพลาสติกแขวนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้หลายๆอย่าง ราคาขายยกแปลงนะครับ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาท ที่ดินแปลงนี้ก็ยังเป็นที่ดินแบ่งขายด้วยนะครับ แบ่งขายตามความต้องการของลูกค้า เริ่มตั้งแต่หนึ่งงานขึ้นไปนะครับ ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าหากท่านซื้อยกแปลงนะครับ ราคารวมทั้งหมด สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาท แถมบ้านพักหนึ่งหลังนะครับ ราคายกแปลงก็จะถูกกว่าราคาแบ่งขายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ แยกจากถนน สองหนึ่งเก้าหก เข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ถนน สองหนึ่งเก้าหก ก็จะแยกมาจากถนนเส้นหลักหมายเลข สิบสอง เพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับ เข้ามาประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะวิ่งไปจุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อนะครับ ที่ดินแปลงนี้ของเราอยู่ใกล้ชุมชนอยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ อยู่ใกล้รีสอร์ทแหล่งท่องเที่ยวสวนดอกไม้อีกหลายแห่งนะครับ แล้วก็ยังอยู่ใกล้ตลาดร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ ร้านเซเว่นบิ๊กซีประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับยังอยู่กึ่งกลางระหว่างแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งนะครับ อยู่ใกล้จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อประมาณ สิบสอง กิโลนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว สิบเจ็ด กิโล ทุ่งกังหันลม สิบ กิโลนะครับ ที่ดินแปลงนี้ของเราอยู่ระหว่างกึ่งกลางสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นถนนเส้นทางผ่านสวนดอกไม้หลายๆแห่งนะครับ ลักษณะของพื้นดินนะครับเป็นพื้นที่เนินสโลปนะครับ เป็นพื้นที่สวยๆนะครับ ไม่ชัน ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าของที่ดินนะครับ ถนนก็แยกมาจากถนนสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ แยกเข้ามาหาแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นถนนภาระจำยอม ส่วนฝั่งทางด้านโน้นนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะทำการเกษตรปลูกผักนะครับ แนวคลองน้ำก็จะเป็นแนวต้นกล้วยนะครับ คลองน้ำขนานตามแปลงที่ดินของเราสุดเลยนะครับ ส่วนเรื่องบรรยากาศบรรยากาศดีมากเลยนะครับ อากาศดีเย็นสบาย ลมพัดผ่าน เย็นสบายตลอดทั้งวันเลยนะครับ อยู่บนบ้านพักตากอากาศของเราก็จะมองเห็นทุ่งกังหันลมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะมีที่ดินแปลงเล็กๆ เป็นของตัวเองอยู่ที่ทุ่งสมอนะครับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านพักตากอากาศทำพูลวิลล่านะครับทำรีสอร์ทหรือทำลานกางเต็นท์ก็ดีนะครับ หรือท่านจะทำเป็นสวนผลไม้สวนดอกไม้ก็ดีเช่นเดียวกันเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ที่มีเสาปูนที่มีคานเหล็ก ตรงนี้ก็จะเป็นฝายทดน้ำอยู่ทางด้านหลังแปลงที่ดินของเรา ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ อากาศที่อำเภอเขาค้อของเราก็จะหนาวเย็นสบาย และมีทะเลหมอกที่สวยๆ แล้วก็จะมีการจัดงานจัดคอนเสิร์ตอยู่บ่อยๆ ทำให้ที่พักไม่ว่าจะเป็นลานกางเต็นท์รีสอร์ทหรือพูลวิลล่าก็จะเต็มนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะมีบ้านพักตากอากาศ มีพูลวิลล่าเป็นของตัวเอง อยากจะได้ที่ดินแปลงเล็กๆ ขอแนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับ ท่านเจ้าของที่ดินแบ่งขายตามใจลูกค้าเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่หนึ่งงานขึ้นไป ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าหากท่านซื้อยกแปลง ท่านเจ้าของที่ดินท่านก็จะยกบ้านพักตากอากาศหลังนี้ให้นะครับ ราคาขายเพียง สิบเอ็ดล้านเก้าแสน บาทเท่านั้นเองนะครับ บ้านพักหลังนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น เจ็ด ห้องน้ำ มีระเบียงหน้าบ้านและหลังบ้าน แถมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้า สาม เฟส ถ้าเรามองจากตรงนี้ไปเราก็จะเห็น วิวภูเขาทุ่งกังหันลมอยู่ทางด้านหน้านะครับ ที่อำเภอเขาค้อของเราก็จะมีที่ดินที่เป็น เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินโฉนดเอกสารสิทธิ์นะครับนสสี่จ ครุฑแดง ส่วนแนวเขตแดนก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ที่เรามองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ฝั่งทางแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นพื้นที่ที่ปรับไว้ ส่วนฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็น ที่หญ้าเขียวๆนะครับ ยาวตรงขึ้นไป แนวเขตแดนทางด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเสาหมุด ตอนนี้หญ้าปกคลุมเสาหมุดนะครับ ไม่สามารถที่จะ หาให้ท่านผู้ชมได้เห็นในตอนนี้นะครับ แต่ถ้าหากมีการซื้อขายก็จะ หาเสาหมุดให้ท่านได้เห็นได้เจอนะครับ ด้านข้างของบ้านพักตากอากาศ ระเบียงหน้าบ้านกับหลังบ้านนะครับ มีห้องน้ำข้างล่างทั้งหมด ห้าห้อง บันไดหน้าบ้านนะครับ ร่มรื่นมากนะครับ อากาศดี ลมพัดผ่านเย็นสบาย ถนนหน้าบ้านก็เป็นถนนภาระจำยอมนะครับ เซ็นไว้ในเอกสารหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะปิดถนนได้ บันไดขึ้นไป บนบ้านชั้นสองกับชั้นสามนะครับ ร่มรื่นมากเลยนะครับ ลมพัดผ่านอยู่ตลอด ทางด้านล่างเจ้าของท่านก็จะทำเป็นออฟฟิศนะครับ เป็นที่ทำงานตรงนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจ ที่ดินพร้อมบ้านพักตากอากาศหลังนี้นะครับ หรือต้องการที่จะซื้อที่ดินแบ่งขายหนึ่งงานขึ้นไปนะครับ นัดชมพื้นที่จริงได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด เรียกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ